สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่อยากได้รถ Mazda 2นะ ที่มีออปชั่นเยอะๆ และออปชั่นแน่นๆ แล้วยังไม่พอนะ คันนี้ราคาเบาหวิวเลย 379,000 บาท และยังไม่พอครับพี่ รถคันนี้ เข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วด้วย มี book service ให้พร้อมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 โลนะครับ คันนี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละ 6,000 ท่านที่เป็นเจ้าของนะครับเขาเรียกว่าเงินเดือนประมาณ 12,000 13,000เนี่ยซื้อคนเดียวไม่ต้องง้อใครแล้วนะ คันนี้น่าใช้มากๆ ตัวนี้เป็น minor change นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มี LED วงแหวนให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำ black piano ให้แบบนี้ น่าใช้ไหมล่ะจ๊ะ เรามาดูครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ตัวเนี้ย ดูครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับนะ แต่แก้มฝั่งซ้ายเนี่ยมีน็อตขยับเฉยๆ แต่โครงสร้างเดิมนะครับ ผมบอกก่อนมีตำหนิตรงแก้มซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ห้องเครื่องโอเคนะฮะ Skyactiv G มาพร้อมแบบนี้เลยนะครับ ดูนี่ฮะมอกอยู่ครบซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูต่อเพื่อนๆ ตัวนี้ครับได้ในส่วนของตัวล้อนะครับ เป็นล้อสีเทาดำมาให้เรียบร้อยแล้ว รัดมาด้วยยางดันลอปแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเรามี book service ให้เรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของตัวสำเนานะครับ รถเป็นปี 19.20 ถูกปะ379ผ่อนต่อเดือนเดือนละ6,800นะครับ คันนี้โอนเป็นชื่อบอยเรียบร้อยแล้วด้วย นี่นะฮะด้านหลังไม่มีอะไรใส่ๆเคลียร์ๆนะครับ book service มีพร้อมให้แบบนี้นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนัง Alcantara แบบนี้เลย นะครับ มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็multifunction ตรงพวงมาลัยมาพร้อมอยู่แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะน้องขออนุญาตนิดนึง เนื่องจากราคามันถูกพี่ๆอาจจะกลัวให้รถชนหรือเปล่าคุณบอยดูนี่ครับ รถของน้องสวยๆแบบนี้ โอเคนะครับป่ะเรามาดูต่อครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะเพื่อนๆ มีสเกิร์ตรอบคัน มีท่อคู่ให้เรียบร้อย ถูกใจคือไม่ต้องทะเลาะกับที่บ้าน ไม่ต้องทะเลาะกับสามีว่าเฮ้ยอยากได้ตัวนี้แต่อยากเอาไปแต่งเพิ่มไม่จำเป็นแล้วคันนี้มาให้พร้อมเลยนี่ดูนี่ครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยสวยๆบอยย้ำคันนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละ6,800เท่านั้นเอง และใช้เงินออกรถ ฟรีนะครับ ส่วนของท่านเนี่ยเรารับประกันให้ 2 ปี 20,000 โลที่ศูนย์บริการที่บ้านท่านนะครับท่านเอาคันนี้ไปใช้ที่ชัยนาท พิจิตรอุตรดิตถ์เอาไปซ่อมที่นู่นครับไม่ต้องกลับมาหาเราเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับและรถคันนี้ผ่านการตรวจ inspection แล้วทั้งหมด 344 จุด เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงครับ สนใจรถคันนี้ทักมาครับบอทุกมีนบุรีบ๊ายบาย